ที่เหานมาก้านกล้วยมานะคะฝนก็ตกค่ะแต่เรามาเล่นของเล่นต่อค่ะหนักเลยะจะเล่นมาก้านกล้วยทำไมไม่ได้เล่นพี่กระตูเลยมาเล่นอะไรคะน้องบองค่ะน้องบองนี่มันมีแบบนี่เป็นอะไรคะน้องบองเนี่ยทำอะไรได้บ้างน้องบองสามารถร้องเพลงได้แล้วก็พูดตามเราได้ค่ะคนี่เปิดตรงนี้นะคะเปิดยค่ะแต่นั้นก็เราก็กดเลือก อ๋อโอเคกดเปิดเพลงได้ด้วยเหรอใกดนีค่ะอ๋อล้กดตหลองกดดิแล้วก็กดตรงนี้ค่ะสามารถเป่นเพลงได้ด้วยค่ะอ๋อเปลี่ยนแค่เปลีง้เแล้วก็เปิดใหม่มันก็แล้วเ็น่ ี้ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเรามาพูกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะทุกคนหันหน้าน้องมาหาเพื่อนๆและลูกอสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะเพื่อน ออในบ้านเราเป็นกล้องนะเอาพี่พี่การตูนเรพูดดูดิลูก Good morning Good morning Good morning อ่าเด๋วน้องฟังเราพูดสิ Hello ไม่ได้เดี๋ยวมัน <c ười> ไม่เรียนเสียงอะหรอก Hello Hello กาตน็น้องฟังไปกดดูดิเป <c ười> ล่า <c ười> ดูสิน้อยน้องบ่งเต้นสิลูก

Đâu hay gì biết là con thích chưa có tên. Ú ú

Đừng đông bông tên Ơ, dịch lèo Bây